ประตูลม
ไป
ประตูลม
ประตูลมอันนี้ประตูลม
อ่าไป
ประตูระบาย ประตูน้ำ
ประตูลมประตูระบายประตูน้ำ
อืมครับครับ
แม่จำทุกเม็ดเลย
ประตูลม
เออประตูลม
ประตูระบาย
เออเออ
ประตูน้ำ
ประตูลมปิ๊บปิ๊บปิ๊บประตูระบาย
สุดยอด ประตูลมอันนี้ประตูลม
ประตูลม
ถูกไหมเนี่ยถูกเปล่า
ถูกถูกเออ
อ่าประตูลม ประตูระบาย
เออ
ประตูน้
ประตูลม
โอ้โห ไอ้นี่มันจำได้ทุกช็อตจริง
ำได้ไหม
ไอ้แดงก็หูสุดยอดไอ้แดงมึงนี่
แดง
ครับคุณนาย
ก๊อปปี้ชัด
บางทีเนี่ยไม่